อ่า เด็กๆขาวันนี้นะคะเด็กๆไม่ได้จดนะคะ วันนี้เด็กๆไม่ได้จดนะคะ ปิดหนังสือเก็บดินสอเลย เพราะว่าเราจะมาดูซิว่า เอ๊ะเด็กๆของเราเนี่ยได้ใช้ทักษะในการคิดและการจำมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะคะฟังกันเลย เดี๋ยวเราไปเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้ว teacher จะถามนะ
Unit three. On a picnic. Talk about it. Pages twenty-two and twenty-three. A. Listen and point.
Rice. Rice. Chicken. Chicken. Cake. Cake. Candy. Candy. Water. Water. Juice. Juice. Milk. Milk. Tea. Tea.
อ่ะทีนี้ teacher จะถามเป็นรายบุคคลนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ไม่ได้ดูจออยู่ teacher จะถามคนนั้นนะคะคำถามแรกนะคะจะถามว่า Did this picture how to pronounce this word รูปนี้นะคะ รูปนี้ออกเสียงว่าอะไร อ่านว่าอะไร อ่า ไหนลองดูซิ คนแรกมาเลยค่ะคณิงขา
Rice.
Rice. What is the meaning of rice?
Rice.
แปลว่าอะไรคะ Rice.
ข้าว
ข้าวนั่นเองนะคะ ทุกๆคนก็ต้องกินข้าวขึ้นมาใช่ไหมกินข้าวแล้วเราจะโตขึ้นเป็นสิ่งที่สำคัญกับเราเลยนะคะ แล้วคำนี้ล่ะคะคณิงขา How to
Chicken เหรอคะ
how to pronounce this word?
Is the juice.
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 Juice แปลว่าอะไรคะ
น้ำผลไม้ค่ะ
น้ำผลไม้อ่ะทีนี้เด็กๆคะ teacher จะพาเด็กๆอ่านไปทีละคำนะคะ เด็กๆไม่ต้องเปิดไมค์นะ ไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นสัญญาณกวนเพื่อน แต่เด็กๆทุกคนจะต้องออกเสียงนะคะ ออกเสียงที่บ้าน teacher จะดูว่าใครที่ออกเสียงบ้างนะคะ แล้วใครที่นั่งดูอยู่เฉยๆนะ อ่ะ โอเค คำแรกนะคะ rice Rice, rice, rice ข้าวนะคะ Next, chicken, chicken. One more time, chicken, chicken. ไก่ทอดนั่นเองนะคะ Next ของโปรดหลาย ๆ คนเลย Cake, cake. One more time, cake, cake. ขนมเค้กอ่าอันนี้ที่เชื่อเชื่อว่าเป็นของโปรดทุกๆคนเลยดีกว่า Candy, candy. One more time, candy, candy. ลูกอม Next, water, water. One more time, water, water. น้ำเปล่า Next, juice, juice. One more time, juice, juice. น้ำผลไม้ Next อ่าเป็นเครื่องดื่มที่เราจะต้องกินทุกวันก่อนที่เราจะกลับบ้าน ตอนที่มาโรงเรียนนะคะ Milk, milk. One more time, milk, milk. อ่าและ and the last one.
ที่
ใครเปิดไมค์กวนเพื่อนเอ่ยไม่กวนเพื่อนนะคะอ่ะ From the last one is tea, tea. One more time, tea, tea. อ่ะ ทีนี้ teacher จะพาเด็กๆเล่นเกม ติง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 โดยการที่ teacher จะวาดรูปให้อ่า teacher เนี่ยเป็นคนที่มีทักษะในการวาดรูปมากเลย I will draw some picture of each word and then after that you have to say some word in English.
อ่า teacher จะวาดภาพใบ้อ่าเป็นการใบ้คำนั่นเองนะคะ เป็นการใบ้คำแล้ว teacher เนี่ยจะวาดรูปอย่างเดียว teacher จะไม่บอก แล้วใครก็ตามที่กดมือปุ๊บ กดยกมือขึ้นปุ๊บ ให้ลองเดาดูซิว่า teacher วาดภาพอะไร แล้วก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น You have to answer in English only เข้าใจไหมคะ อ่ะ เดี๋ยว teacher จะทบทวนก่อนนะคะ ในรูปลักษณะนี้ อ่า รูปลักษณะแบบนี้ จะเป็น rice rice ข้าว ต่อไปเป็นน่องไก่มา โอ้น่องไก่น่าทานมากเลย chicken chicken ถ้าถ้ามาเป็นรูปเค้กแบบนี้ ถ้ามาเป็นรูปเค้กแบบนี้ก็คือ cake cake อ่า แล้วก็จะมี candy candy รูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นยังไง water water juice juice and milk milk the last one is tea tea นะคะ อ่ะ พร้อมไหมยังคะ Are you ready? Oh,
Oh
yes. Okay.
Oh Oh yes.
ใครที่
Oh yes.
if you have if you know the answer, you have to tap you have to tap first.
Yes.
ถ้าใครที่พร้อมแล้ว ใครที่คิดพอ teacher วาดภาพให้ปุ๊บ teacher นับ three two one go กดยกมือเลยนะคะอ่ะวันนี้ใครที่ตอบคำถามได้ ถ้าเด็กๆตอบถูกหนึ่งคำได้หนึ่งคะแนน ได้หนึ่งคะแนนนี่หมายถึงว่าได้หนึ่งคะแนนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในซูมวันนี้ยี่สิบสามคน จะได้คะแนนทุกคนนะคะ ถ้าตอบถูก อ่ะ ไปเริ่มกันเลยคำแรก คำแรกคำแรกเป็นรูปภาพแบบนี้ อะไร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  teacher ก็จะวาดวาดสวยๆหน่อยนะนักอีกนะ เพราะว่าพี่โอ้ปันปันรู้แล้วอ่ะ คิดดูเด็กๆ ปันปันรู้แล้วนะ ปันปันเงียบไว้ก่อนนะปัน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 อันนั้นเหรอ เอาเจลก็รู้อีกอ่ะจะพึ่งแม่นาง teacher ยังไม่ได้ three two one go เลยค่ะ เก็บก่อนนะคะ พร้อมนะคะ อันดาสองเก็บมือก่อนลูก อันดาสองอันน้องเจลเก็บมือ
มันยกมือปิด ปิดกล้องโอ้ปิดเสียง
three two one
ยก
go อ่ะ โอเคครับ คนที่ยกก่อนคนแรกก็คือน้องพิมพ์ทอง พิมพ์ทองขาครับ
อืม
คำนี้คือคำว่าอะไรคะ
จะไปดึง
Water.
Again please. I can't hear you. Again please.
เดี๋ยวผมจะใช้ข้าแต่แค่เสือ
ตอนนี้
ตอนแรกกลุ่มอยู่บ้านมีสวนมาไผ่ ไผ่
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเลิกงานเดี๋ยว
ครับรู้
ไปที่ไหนเพิ่มอ่ะร้านจะไปที่ไหนเพิ่มเดี๋ยว
พิมพ์ทองตอบว่าอะไรนะลูก
Water.
ใช่ค่ะ
Water water
หยอกหน่อยก็เป็นอยากหน่อยก็เป็นพี่แก้วร้านที่ย่างเลยหยอกนั่น
ที่บ้านคือกัน
ถูกต้องไหมคะเด็กๆคะถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะ ได้ไปแล้วคนละหนึ่งคะแนนโอ้ต่อไป
ถูก ต้อง
next ไม่เขียนจอคุณครูนะครับ ไม่เขียนจอคุณครูนะครับ อ่าพิมพ์ทองเอามือลงก่อน รูปต่อไป รูปนี้ จะต้องเปลี่ยนสี เพื่อให้เกิดความสับสนจึงเชดาทาดาทาดาทาดาอ่า If you know this word, please prepare yourself to tap your left hand. อย่าพึ่งน้องเจลน้องเจลอย่าพึ่งน้องเจลลงก่อน ให้ teacher ให้สัญญาณก่อนนะคะ three ตอนนี้ทุกคนได้หนึ่งคะแนนแล้วนะ three two one ยังยังอันดายัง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 ครับโฟโต้ยัง รอโกก่อน รอโกก่อน tap tap ในในโทรศัพท์นะลูก ไม่ยกมืออย่างนี้นะลูกนะ เพราะว่า teacher ตอนนี้ teacher เห็นไม่หมดทุกคน three two one ยังยังลูกยังเบลล่ายัง เอาลงก่อน เอาลงก่อน เบลล่าลงก่อน เบลล่ามือลงก่อนลูก three two one.
Go. โอ้อันดาสองมั่นใจมากเลย อันดาสองนี่ความเร็วเน็ตนี่มาเป็น สิบ G เลยนะคะนักเรียนค่ะ อ่ะ อันดาสองเปิดไมค์หน่อยสิ อันดาสอง please open your microphone. Can you answer what is how to pronounce this word of these pictures?
Candy.
Candy, correct or not?
Candy.
Candy ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
อ่า candy แปลว่าอะไรลูก
ลูกอม
อ่า
อม
โอ
อม ลูกอมค่ะ
ลูกอม เก่งมากเลยอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะได้คะแนนเยอะๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆได้ไปสองคะแนนแล้ว ทุกคนเลยนะ ดังนั้นเราต้องช่วยช่วยเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนป .หนึ่งทับหนึ่งช่วยกันเต็มที่ป .หนึ่งทับสองอย่ายอมแพ้นะลูกนะ ต่อไปคำที่สามคือคำนี้ที่จะเปลี่ยนสีก่อน เอ๊ะสีอะไรนะอ่ะสีนี้ เอามือลงก่อนค่ะลูก เอามือลงก่อน มือลงก่อนนะคะ โอเคตาดาตาดาตาดายังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะตาดามาเลย มาเลย เดายากแน่นอน เพราะว่าสีมันไม่เหมือน เดายากแน่นอน อ่ะ โอเค If you ready, touch your ears. Touch your ears. อ่า ต้องจับหูก่อนค่อยกดแท็บนะคะ Touch your ears. Three, two, one. Three, two, one. Go. อ่า โอ้โห รอบนี้ รอบนี้เมย่าบอกว่าเตรียมตัวรอแล้ว teacher I prepare yourself to answer this question แล้ว teacher ขาอ่ะ เมย่าขา Can you tell me what how to pronounce this word of these pictures?
ต่อไป
คำนี้
Why?
คำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ
Right. Right.
Why?
Right, right.
Rice rice แปลว่าอะไรลูก
How?
โอเคค่ะ เก่งมากเลย rice นะคะ R I C E แปลว่าข้าวนั่นเองนะคะ ข้าวที่เด็กๆหรือว่าคนเราทุกคนต้องทานนั่นเองอ่ะการวาดภาพของ teacher นี่อาจจะทำให้เด็กๆตอบยากนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความสนุกสนานเนาะโอเค next word
Teacher ขาเขียนเลยไหมคะ
อะไรนะคะลูก
Teacher ขาเขียนเลยไหมคะ
วันนี้ไม่ได้เขียนค่ะลูก วันนี้ไม่ได้เขียน teacher พาทบทวนคำศัพท์แล้วก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะคะอ่ะเด็กๆเอามือออกก่อนค่ะ เอามือออกก่อน ตอนนี้ได้ไปกี่คะแนนแล้วเอ่ย ได้ไปกี่คะแนนแล้วคะ three โอเค
สองคะแนนแล้วครับ
โอเค three แล้วนะคะนาทีพี่นาทีกับโฟโต้เอามือลงก่อนครับ อ่ะโอเค นาทีครับนาทีเอามือลงก่อนลูก teacher จะพาไปดูอันนี้นักเรียน teacher คิดว่าเด็กๆน่าจะน่าจะรู้แล้วแหละ หรือเปล่านะเอ๊ะเด็กๆรู้หรือเปล่านะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะอ่าใครที่รู้อยู่แล้วนะ เตรียมคำศัพท์อย่าเพิ่งลูกปันปันอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยว teacher ให้สัญญาณนะ I will give you the I will give you I will give the time to you to answer อ่าโอเค touch your ear everyone touch your ear everyone touch your ears three ใครใครคะ ใครเปิดไมค์เอ่ยอ่า three ยังลูกน้ำหนาอย่าเพิ่งลูก รอฟังสัญญาณก่อน โอเค touch your ear ถ้าใครไม่ touch your ear แล้วยกมือเนี่ย teacher จะไม่ให้ตอบนะคะ อ่า three two one go.
โอ้โอ้โอ้เยอะเลย โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห teacher จะสุ่มใครดีเนี่ยลูก ยกกันเกือบทุกคนเลยแสดงว่าคำนี้ง่ายมากใช่ไหมคะ It's very easy word because I think you have to know it, everyone. อ่ะ teacher จะสุ่มคันนิ้งค่ะคันนิ้งโอเค Can you tell me how to how to pronounce this word?
It is a cake.
This is a cake. Okay, very good. Cake นะคะ ไหน Do, คันนิ้ง Do you like cake?
Yes, I do.
โอเคอ่ะคำนี้นะคะจะ C A K E K A K A cake K A K A cake ตอนนี้ได้กี่คะแนนแล้วลูก
Four.
Four. โอเค Everyone got the four point. And then the next one is like this. Oh. Okay, one more time. อืม อะไร อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยกมือเอา โอ้โห ยังไม่ได้ให้สัญญาณเลยค่ะลูกขา ยังไม่ได้ให้สัญญาณเลย ยกมือกันเต็มห้องแล้วตอนนี้ โอเคค่ะ เอามือลงก่อนค่ะเด็กๆขาเอามือลงก่อน ใครไม่เอามือลงนี่จะไม่ให้นะ ไม่ให้ตอบนะ กดเอามือลงก่อนลูก ตัวไรอ่า ถ้าอันดาหนึ่งนาทีเมย่าปันปันไม่เอามือลงเนี่ย teacher จะไม่ให้ตอบนะครับ ไม่ให้ตอบนะครับ
ครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
โอเคครับ โอเคค่ะข้าวปั้นเมย่ามือลงก่อนลูก อ่ะ Touch your ears. Touch your ears. Three, two, one. Go. คนแรกคือ ปันปัน อ่ะ ปันปันครับ Can you pronounce this word?
Orange.
Huh? Are you sure? Are you sure? Do you want my friend to help you? อยากให้เพื่อนช่วยไหมคะ ปันปันอยากให้เพื่อนช่วยไหมครับ ให้ใครใครช่วยครับ ให้ใครช่วยเอ่ย
คนิ้งครับ
ใครนะคะ
คนิ้งครับ
อ่าคณิงคณิง Can you pronounce this word?
Yes.
One more time. One more time. I can't hear you.
It's a juice.
อ่า this is a juice. Juice เป็นน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ Juice. J U I C E juice น้ำผลไม้ อ่ะโอเค เราได้ไปกี่คะแนนแล้วลูกห้าใช่ไหมคะ five five or four five or four อ่ะโอเคค่ะ พอดีเลย เวลาหมดพอดีนะคะอ่ะวันนี้เด็กๆได้คะแนนพิเศษจาก teacher ไปคนละห้าคะแนนเลยนะคะ
Five.
Five โอเค the
ห้า
นะคะ วันนี้วันนี้เด็กๆคะวันนี้เราจะเป็นการทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ จะไม่มีแบบฝึกหัดหรือว่าจะไม่มีการเขียนลงไปบนกระดาษนะคะ ดังนั้นพอหลังจากที่เราเข้าคลิปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องส่งอะไรให้กับคุณครูประจำชั้นนะลูกนะ เพราะว่า teacher จะให้คะแนนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่ถ้าเป็นถ้าเป็นนักเรียนนะลูกนะ ถ้าใครที่เป็นนักเรียนแล้วปิดกล้องอยู่เปิดกล้องให้ teacher หน่อยลูก เพราะว่า teacher จะเช็คชื่อตามใบหน้าอันน่ารักของเด็กๆนะคะ อ่า เตรียมหน้า เตรียมแอคท่าให้พร้อมเลย เตรียมแอคท่าให้พร้อมเลย อ่า ถ้าใครถ้า username ของใครที่เป็นเด็กนะคะ หรือว่าของใครที่ อ่า ลูกๆของเราใช้อุปกรณ์ของคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็เปิดกล้องก่อนนะลูกนะ เพราะว่า teacher จะแคปหน้าจอนะคะ teacher จะแคปหน้าจอเพื่อที่จะให้คะแนน วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ได้ไปคนละห้าคะแนนเลย Are you ready? โอเค อ่ะเอาหน้ามาให้เห็นเต็มๆเลยนะลูกนะ น้องเนยก็ให้เห็นเต็มๆนะคะ ลูกเพราะว่า teacher จะให้คะแนนแล้วนะคะ
ภาษาอังกฤษ
อ่าโอเค three two ใครเนี่ยลูกโฟโต้โฟโต้เหรอโฟโต้เห็นหน้าดีๆสิครับ อ่า teacher จะให้คะแนนแล้วนะ three two one action. โอเคค่ะ Thank you everyone. อ่ะวันนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้นะคะ teacher ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องเฟรมหรือเปล่า วันนี้ teacher ให้เด็กๆ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารที่เราจะนำไปปิกนิกนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูค่อยไปดูย้อนหลังในคลิปก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่มีแบบฝึกหัดไม่ต้องจดคำศัพท์ลงนะลูกนะ เพราะว่าเรามาทบทวนก่อนคาบต่อไปเราถึงจะเริ่มเข้าบทเรียนจริง ๆ นะคะ โอเคไหมคะ อ่ะ it's time to say goodbye. Bye bye everyone. See you next time.